ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ให้มาดูการ วิธีผสมปุ๋ยเพื่อไปฉีดปาล์มกันนะครับ เป็นปุ๋ยที่ทำให้ ติดลูกดอกแล้วก็ ตอนนี้มีลูกดอกอยู่แล้วจำเป็นต้องฉีดคือเดือนละครั้งนะครับ วิธีผสมครับจากถัง 400 ลิตรนะครับ นี่ก็คือเอฟซ่าครับเอฟซ่าก็สารเสริมประสิทธิภาพครับ ก็ใช้ 4 ฝาครับ4ฝาก็ 80 ฝาละ 20 เมตร 20 ซีซีครับ ใช้แค่4ฝาเองเพราะนี้เป็นสูตรเข้มข้นครับ4ฝา ใส่ก่อนเลยครับใส่ก่อนเพื่อนเลยเอฟซ่าครับ ตอนนี้น้ำก็อยู่ประมาณนี้ครับ ตามไปด้วยครับ ไนโตรเจน ก่อนใส่ครับเขย่าไปนิดนึงครับ ไนโตรเจนก็ ใส่ไป800 ซีซีนะครับ800นี่ก็500 3 800ครับ ติดตามด้วย NPK ครับ NPK ก็48 8นิดนึง อันนี้ก็ใส่ไป1 ลิตรพอดีเลยไม่ต้องกลัว1,000 ซีซี หรือว่าปริมาณ1 ลิตร อันนี้โพแทสเซียม00 28โพแทสเซียมก็ช่วยบำรุงลูกดูแลลูก ให้ผล เต็มทลายใหญ่ลูก แววมันดีครับก็อันนี้ก็ใส่ไป มากหน่อย ลูกผลติดลูก 1 ลิตร เติมไปอีกหน่อย 1,200 ซีซี จบกระบวนการเกี่ยวกับ ธาตุอาหารหลักนะครับ ตอนนี้ธาตุอาหารเสริมครับ ตอนนี้ซิงค์ ใส่ลืมไป ใส่ซิงค์ไป800 ซีซี แคลเซียมโบรอนครับแคลเซียมโบรอนสำคัญมากสำหรับปุ๋ยปาล์ม ก็ใส่800 ซีซีเหมือนกัน100 ซีซี ติดตามด้วยพระเอกของเรานะครับ ก็ AG ครับ AG 800 ซีซี ทุกอย่างจบกระบวนการ ครับแล้วก็เติมน้ำให้เต็มถัง โดยที่เราไม่ต้องคนยาเลยนะครับ เพราะว่าเอฟซ่ามันช่วยกระจาย ตัวยาต่างๆปุ๋ยต่างๆให้เข้ากับน้ำได้ดี ครับก็ผสมแบบง่ายๆแบบนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ใช้อยู่เป็นประจำเห็นว่าได้ผลดีครับปาล์มลูกดกทลายเต็มขายได้ราคา ทางโรงงานเปอร์เซ็นต์น้ำมันสูงนะครับก็เลยฉีดเดือนละครั้งเดือนละครั้งครับ วันนี้ก็จบวิธีการผสมปุ๋ยกับ ถัง 400 ลิตรเพื่อจะไปฉีดปาล์มนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ